เฮ้ มาเล่ไล่โชนุกนักเขาจับปลากัน
ส่งโครงการอาหารกลางวันทำเมนูร้อยร้อยซีดปากกันครับ มาดูพร้อมกันครับ ที่ของบ่อปลานี้ คุณครูพานักเรียนลงบ่อ ช่วยกันจับปลา จากการเลี้ยงปลาครบรอบที่ใช้เวลาเลี้ยง ห้าถึงหก เดือน มีปลาดุกเพื่อส่งต่อโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนจัดเป็นเมนูโปรด ปลาดุกทอด แกงส้มปลาดุก ปลาดุกสามรส แปรรูป ปลาดุกร้า ปลาดุกแดดเดียว จำหน่ายผู้ปกครอง เพื่อนำเงินไปหมุนเวียนในโครงการ บ่อปลาแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โดยองค์การบริหารส่วนตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ครู ผู้ปกครอง นักเรียน ลงความเห็นชอบที่จะเลี้ยงปลา ตามโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย หมู่ที่ แปด บ้านโคกค่าย ตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต สอง ร่วมกับภาคีเครือข่าย นักเรียน น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บูรณาการจัดการเรียนการสอน ถึงตัวผู้เรียน รูปแบบ Active Learning นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง วันนี้กิจกรรมจับปลาในบ่อปลา จากความต้องการของนักเรียนและชุมชน ให้เมนูอาหารสอดคล้องกับไทยสคูลลัน วัตถุดิบในท้องถิ่น ได้ทานตามหลักโภชนาการ
ประทานอาหารครบห้าหมู่ไปปรับปรุงของสุขภาพดี รับประทานอาหารครบสามมื้อทำให้สุขภาพดีทุกวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญวัฒน์ จันรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายค่ะ ฉันขอกราบขอบพระคุณภาคีเครือข่าย ซึ่งได้ให้การสนับสนุนเป็นองค์กรที่ดีขององค์กรแห่งความร่วมมือนะคะ สนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับนักเรียนทุกคน โดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจาก การเลี้ยงปลาดุกนะคะ การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่นะคะ แล้วก็การเพาะเห็ดนางฟ้าสู่การบูรณาการในอาหารกลางวันค่ะ อีกทั้งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะคะในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ เก้า บูรณาการเป็นรูปแบบ Active Learning นะคะ ให้กับนักเรียนได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะ สู่การเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อย่างแท้จริงตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยเน้นให้ครูเป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายสนับสนุนเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นฟันเฟืองโดยมีนักเรียนนะคะ เป็นฟันเฟืองที่ดีในการ เน้นกระบวนการทักษะในการปฏิบัติลงมือจริงนะคะ โครงการอิ่มนี้เพื่อน้องในวันนี้ก็เป็นการจับปลาดุกจากบ่อนะคะ เพื่อส่งต่อเข้าสู่เมนูโครงการอาหารกลางวันให้กับลูกๆทุกคนของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายนะคะ สมกับคำว่าอิ่มนี้เพื่อน้อง อิ่มท้องทุกคน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายและลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โครงการอิ่มท้องเพื่อน้อง วันนี้จับปลาจากบ่อ ส่งต่อเมนูอาหารกลางวัน พัฒนาคุณภาพการศึกษา นำความรู้ นำทักษะด้านโภชนาการ และการเกษตรแผนใหม่ไปประกอบอาชีพต่อไป โครงการอาหารกลางวัน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื้อหา บูรณาการ และนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังพระบรมราโชวาท โครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่ออาหารกลางวัน ทำให้เด็กอิ่มท้อง เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ นักเรียน ผู้ปกครอง ทำการเกษตร ปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ ทำปุ๋ย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกทักษะด้านการเกษตร ส่งต่อโภชนาการ อาหารกลางวัน อิ่มท้อง พร้อมเรียนรู้พัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาอาชีพ มีคุณภาพชีวิต และปลูกฝังบ่มเพาะ เป็นคนดีที่สมบูรณ์ทุกด้าน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระองค์ท่านรัชกาลที่ เก้า ที่นี่โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย